นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
ถอยออกออกถอยออก
พลายบิ๊กทูนะคะ กับน้องภูทองนะคะ
ไม่
วันนี้ก็แต่งชุดนะคะ แต่งหล่อให้น้องภูทองเลยนะคะ ว่าเขาจะดึงไหมนะคะ ไม่ดึงนะคะ ยืนนิ่งนะคะ ให้ใส่แบบสบายใจเฉิบเลยนะคะ
เฮ้ย
เฮ้ย
นี่นี่นี่
<laughs>
นี่ นี่มึงเก็บหมกอยู่ในเก็บหมก
ก็จะโยกนะคะ กินเสร็จก็จะโยกนะคะ
อ่าน นี่
<laughs> จะเขย่า รู้สึกแบบเหมือนเขายังไม่ชินนะคะ
นี่
แต่งหล่อเป็นวันนี้นะคะ ใส่ชุดให้น้องวันนี้นะคะ
อะ อะ
ว่าเขาจะชิน
นี่
นิ่ง
หรือเปล่าเนาะนะคะ
เอาเอาเอา
นี่
เรียนออก
ดึงดึงนี้ไหมดึงนี้เลยเลย
นิ่ง ออกก็ไทยเนาะ ยิงออกถอยออกงาน้
โอ
<laughs> โยกต่อเต้นต่อ
จาแล้ว จาเนี่ย งงงเนี่ย
<laughs>
ครับผมด้วยครับเสียงด้วยลูกครับเสียงหน่อยเร็ว
ครับเสียงเร็ว สวัสดีครับพ่อพ่อแม่แม่ก่อนเร็ว
ฟังมาดิครับก่อนเร็ว
ครับผมก่อนครับผม
ครับเสียง ดังดัง
ครับผม
ครับสวย
ครับ
อ่า
โอ้ยบ่ดังเลย
ครับอีกเร็วเสียงครับเร็ว ครับหน่อย ครับเร็วเออ
กินเก่งนะคะ
ดึงลงทางคนนี้ มีเสียงมัดมันก็บ่ไปใส่หรอก
เอานิ่ง เออ
ก็ฝากพ่อพ่อแม่แม่เอฟ
เอา เออ
ซี ทุกท่านนะคะ เป็นกำลังใจนะคะ
เออ
ให้น้องภูทองด้วยนะคะนะคะ
เออ
ก็คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้นะคะ
เออ
สวัสดีค่ะนะคะ
เออ